มาดูผลฟุตบอลเจลีก 1 2020 ที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 63 กันนะครับ รวมถึงอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในวันเสาร์ที่ 19 กันยายน ฟุตบอลเจลีก 1 มีลงเตะนัดที่ 17 ของฤดูกาลด้วยกันทั้งหมด 6 คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันเลยครับ คู่แรก คอนซาโดเล่ ซัปโปโร เปิดบ้านแพ้กับกัมบะโอซาก้า 0-1 คู่ถัดมา ซางันโทสุ แพ้กับโยโกฮาม่า เอฟมารินอส 1-3 นาโกย่าแกมปัส เปิดบ้านเอาชนะวิสเซลโกเบ 2-1 เซโรโซโอซาก้า แพ้กับคาชิมะแอนเลอร์ 1-2 คู่ถัดมาโชนันเมบาเล่เปิดบ้านแพ้กับชิมิสุเอสเพา 0-3 และคู่สุดท้ายคาชิวะเรโซเสมอกับซานเฟชเช่ฮิโรชิมา 1-1 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 กันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูง ยังคงเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่มี 44 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เซโรโซโอซาก้ามี 39 คะแนน อันดับที่ 3 FC โตเกียว 32 คะแนน อันดับที่ 4 นาโกย่าแกมปัส อันดับที่ 5 คาชิมะเอลเลอร์ ต่างก็มี 30 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 6 คาชิวะเรโซ อันดับที่ 7 โยโกฮาม่า เอฟมารินอส อันดับที่ 8 อุระวะเรดไดมอนด์มี 27 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 9 กัมบะโอซาก้า มี 26 คะแนน เรามาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันนะครับ อันดับที่ 10 ซานเฟชเช่ ฮิโรชิมา มี 22 คะแนน อันดับที่ 11 วิเซลโกเบ 20 คะแนน อันดับที่ 12 โออิตะทริตะ 19 คะแนน อันดับที่ 13 คอนซาโดเล่ ซัปโปโร อันดับที่ 14 โยโกฮาม่า FC มี 17 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 15 ซางันโทสุ มี 14 คะแนน อันดับที่ 16 ชิมิสุเอสเพามี 12 คะแนน อันดับที่ 17 เวกตะเซนได 11 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 โชนันเมบาเล่ มี 9 คะแนน ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ 1 ยังคงเป็นไมเคิลโอลูก้าจากคาชิวะเรโซ ยิงไปถึง 16 ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เอลดาโดสตัมจากคาชิมะเอลเลอร์ และมาโกจูเนียร์จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต่างก็ยิงไปคนละ 10 ประตูเท่ากัน ส่วนอันดับที่ 4 ร่วมก็มี 2 คนเช่นเดียวกันนะครับ เลแอนโดจากอุระวะเรดไดมอนด์และยูโคบายาชิจากคาวาซากิฟอนตาเล่ยิงไปคนละ 9 ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ 19 กันยายนนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดที่ 17 ของฤดูกาลก็ยังมีลงเตะต่อเนื่องในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ